เลยเลยลูกแปะ <laughs> กลัวตกสระหรือเปล่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพานั่ง เจ้าหัวปลาดุก 6M60 นะครับ ลกแป้ลกแป้ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ครับเอาไป นี่ครับ เป็นรถที่ผมเคยเล่นนะแล้วก็เป็นรถที่ผมชอบนะครับ ไปถามความรู้สึก ว่าเป็นยังไงรุ่นนี้ ใช้ดีไหมขับเป็นยังไงครับ จ้อยกันหน่อยเมนูโอ้ เปิดมาก็เจอผ้าม่านเลยครับ เปิดได้ไหมนี่ผ้าม่านเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ทำไมถอดเสื้อน่ะ ฮะ
ไปเซ่กระบะมาเมื่อกี้
อ๋อใส่กระบะมา
ครับ
อ๋อ อันนี้รถเจ้าของเลยป่ะ
รถเท่าแก่ครับ
รถใคร
รถเจนก
ฮะ
เจนกครับ เขียงวัว
ใครนะ
เขียงวัวสาย12ครับ
ทำไมไฟมันติดเนี่ย อ๋อโอ้ตัวนี้มันรุ่นใหม่แล้วดิ ตัวนี้ใหม่กว่าผมอีก ภายใน ใช่เหรอเนี่ยมัน ผมลืมไปหมดแล้วว่าภายในรถผมเป็นอย่างนี้หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว เป็นยังไงครับรุ่นนี้เป็นไงบ้าง ฮะ
ก็ สบายอยู่ครับ
สบายเหรอ แรงไหม
แรงอยู่ครับแต่คาดมันลื่นไม่ว่าจะตั้งคาดตอนเย็น
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟุกครับ
ฮะ
ฟุกครับ
ฟุก ฟลุก
ครับผม
ฟลุกหรือฟุก
ฟุกครับ
ฟุก
ครับ
รับจ้างวันเท่าไหร่
วันละ300
300ถ้วนนะ
ครับ
300ถ้วน อู้ ดูที่นอนแล้ว เติมน้ำมันวันเท่าไหร่กันนี่
วันละพันครับ
โอ้ดิ
ถังมันใหญ่มันเอียงนิดนึงมันก็ดับ
ลดเพลงได้ไหมครับ ลดเพลงให้พี่หน่อย วันละพัน
ครับ
เท่าคันอื่นเลย
ครับ เพราะว่าถังมันใหญ่ถ้าเติม500มันเอียงนิดนึงมันก็ดับ
โอ้ นิ่มดีดิอันนี้ คันนี้ซื้อมาวิ่งกับเสียหกเหรอ
ครับผม
ขับตั้งแต่ออกมาเลย
ครับ
มือเดียว
ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ
17ครับ
17โอ้รุ่นไอ้นนท์เลยดิ รุ่นเดียวกันเลยดิ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เคยโดนตำรวจเรียกไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
โอ้ไอ้บอยทำเขาติดๆเลยวะ อู่ไหนนะนี่คันนี้
อู่แสนสุขครับ
แสนสุขมอเตอร์
แสนสุขคาเพนครับ
แสนสุขคาเพน
ครับ
ใช้ได้อยู่เด็กคันนี้ หอนดีมากเลย วันนี้วิ่งได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ได้นับ
ไม่ได้นับเลย
ครับ
ขับอย่างเดียว
ไปเรื่อยๆจอดตอนไหนก็แค่นั้น
ไปเรื่อยๆ โอ้เหมือนเหยียบไปปุ๊บคาราลื่นเนาะ
ครับคานมันลื่น
คันนี้ได้ remap ไหม
ไม่
เดิม
แมป แต่แมปไม่เต็มครับ
ๆปลดคันเร่งเฉยๆปลด90
ครับ ครับ
เออ มีอาการเนาะ เนี่ย มีอาการคาดลื่นจริงด้วย นิ่มอยู่กันนี่ ใช้ได้อยู่ แรงก็ ถ้าคาร์ดไม่ลื่นก็ถือว่าแรงนะคันนี้ รู้ไหมว่าเฟืองเท่าไหร่คันนี้
ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเฟืองเดียว
เฟือง10อ่ะ
ครับ ประมาณ10 11นี่
Fuso น่าจะเป็น11แหละ ไม่แน่ใจนะ ตอนผมซื้อมาผมก็ไม่เคยแกะนะ แต่ถือว่าแรงนะเฟือง Fuso เนี่ย11แต่ถือว่าแรงนะ ถึงที่เทแล้วครับ ด้านงานเทก็เป็น ฝ่ายน้ำล้นทีมงานเสียตินนะครับ ถึงแล้ว ใครด้านไหนแล้วอ่ะ
ครับ
เทตรงไหนนี่
เขา
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ น่าจะเอาให้ดินสะหมดเลยครับ ยกเลย ประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณ 800,000 นะรุ่นนี้นะครับ ตอนผมซื้อตอนนั้นแค่เท่าไหร่70ต้นๆนะครับ เดี๋ยวนี้ 800,000 แล้วครับ แต่รุ่นนี้ พวกเพลาท้ายนะนี่ทนหมดครับแต่พวก มันจะไป ข้อเสียของมันคือพวกกากบาทชอบแตกนะครับ แล้วก็แหนบบางมากแล้วก็พวก ลูกยางเกียร์แท่นเครื่องชอบขาดนะครับเพราะว่าเครื่องมันแรง เวลาดิ้นนี่จะชอบขาดนะครับพวกรุ่นนี้ อ๋อมาดูเหล่าน้อยดันดินกันหน่อย เรา เอาแบบโกรธเมียน่ะเอาแบบโกรธเมีย <laughs> เราบอกผมยังไม่มีเมียเลยพี่ ขับโหดเหมือนโกรธเมียน่ะ เออ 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 คันนี้นี่สมบุกสมบันจริงๆเลย สมัยผมขับนี่ ยังไม่โทรมขนาดนี้นะ แต่ก็ตามอายุการใช้งานนะครับรถ ตอนผมขับนี่ใหม่ๆเลยนะครับรุ่นคันนี้ รับจ้างเสียตินวันละ300ครับตอนนั้นผมยังไม่มีอะไรเลย ตอนนั้น เสียตินมีรถไถมีรถดำ โอ้ เออ เนี่ยรุ่นเนี่ยถ้าล้อหน้ามันใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งก็ ว่าโอเคเลยนะล้อหน้ามันเล็กไปหน่อย แต่ถ้าเกิดล้อหน้ามันใหญ่มันก็เลี้ยวยากอีก มันจะเลี้ยวแคบมากครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ